ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Remnant from the Ashes กับ part ที่สิบกันแล้วนะคุณผู้ชม ครับผมก็เมื่อ part ที่แล้วเราได้ชุดนินจามานะ เนี่ย เป็นหัว เป็นชุด แล้วก็เป็นกางเกงอะนะครับ ก็มันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มากกว่าชุดคาวบอยชุดก่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้มันเหลือทางเดียวแล้วแหละที่เราต้องไปนะ ก็คือทางนี้นะครับ แถวนี้ไม่มีของเนาะ เหมือนจะไม่มีครับ เราได้ชุดใหม่มาอย่างพิ้ว ก็ save checkpoint ก่อน เวลาตายจะได้มาเกิดตรงนี้นะ จะได้ไม่ต้องวิ่งไกล โอเคครับ ไปกันเลย ตอนนี้เหมือนจะเหลือแค่ทางเดียวแล้วนะ เราก็ไม่มีที่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ต้องน่าจะไปตามเนื้อเรื่องหลัก ได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้ ขอส่องดูกัน ตัวหัวกะโหลก เหมือนเดิม มันดอทเก่งดีนะ ไอตัวหัวกะโหลกนี่นะคือมันยิงทีเดียวมันตายเลยนะ เลือดมันน้อยนะครับ แต่ว่ามันพิ้ว อุ๊ย หล่นไปนี่รู้เรื่องแน่นอน มาแล้วเหรอ มันร้องมาแต่ไกล งั้นเราก็ต้องกินยาแก้พิษ เอาไว้สล็อตสองดีกว่านะ กระดกไว้ก่อน โอ้โห นินจาขี้เมา เราจะได้เวลาโดนติดพิษมันจะได้เลือดลดน้อยหน่อยนะ โอ้โห ไอตัวระเบิด ตัวระเบิด ตัวระเบิดพิษ ตัวระเบิดพิษ เพียบ เพียบ โอ้โห โอ้ย เกือบตก เกือบตก เมื่อกี้เกือบตกหน้าผาคุณผู้ชม รู้เรื่อง อ้าว ตรงนี้มีของด้วยเหรอ ไอตัวนี้มันหลับหรือเปล่านะ มันไม่เห็นเรานะครับ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนเห็นทางลงไปข้างล่างด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวระเบิดมา ตัวระเบิด ตัวระเบิด ได้ยินแต่เสียง นี่ไงมีทางซ่อน ได้สมุด เฮ้ย เสียงไอ้ตัวระเบิดอยู่บนหัวเราอะคุณผู้ชม เหมือนมันจะเข้ามาไม่ได้ละมั้งนะ อัพก่อน ตอนนี้สปิริตเราอัพไปสิบหกอะนะ แล้วก็เลือดกับ stamina เราเต็มไปแล้ว เลเวลยี่สิบ มา เฮ้ยเฮ้ย Star Wars Star Wars มา ปั๊บก่อน เอา hot shot hot shot โอ้โห ดูมันยิงนี่ Star Wars Star Wars ไอตัวหุ่นยนต์ Star Wars เรียบร้อย เสียงตัวระเบิดมันเหมือนอยู่บนหัวเรานะคุณผู้ชม แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันติดบั๊กแน่ๆเลย ไม่รู้มันอยู่ไหนนะ เสียงมันอยู่ตรงหูผมเนี่ยวิ่งวิ่งหรือว่าตัวนี้ เสียงโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันวิ่ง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 อยู่ที่หูผมอะนะ ไอตัวระเบิด แสบจริงๆมันวิ่งเร็วเยอะกว่าชุดเก่าอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมพอสมควรเลยก็ถือว่าดีนะมันทำให้เราวิ่งเร็วอุ๊ย ไอตัวยืดแขน ตรงนี้ลงได้ เอาปืนพกมาปืนพก โอ้โห มันยิงพิษได้ด้วยนะ แขนก็ยาวยังยิงพิษได้อีกเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ Star Wars Star Wars นายเป็นอะไรกับเราเนี่ย Star Wars นี่ จะเอาใช่ไหม เดี๋ยวเอาหัวกะโหลกก่อน skill Hot Shot เรามันยังไม่เต็มด้วยนะ ปืนพกมา อ้าวมาดักหน้า Star Wars นายจะเอาใช่ไหม Star Wars Star Wars ยิงปืนมัน โอเคร่วงแน่นอนนัดนี้ อ้าวหัวกะโหลกมาอีกแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย ฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้ยตัวระเบิดตัวระเบิดมันมากันชุมมากเลยนะนี่ไม่บอกไม่รู้เนี่ยนึกว่าเป็นยุงแหมชุมเหลือเกิน ข้างบนมีของ เนี่ยยังเสียงยังมีอยู่นะเนี่ยแถวเนี้ย มันเกิดมาจากไหนกันนะหัวกะโหลกบินได้ ไม่มีแฮะแต่ได้ยินเสียงนะคุณผู้ชม เหล็กระดับสูง นี่นี่นี่มันอยู่ข้างล่างเราเนี่ยแหละ นั่นตัวอะไรอ่ะ เออหัวกะโหลกก่อนแล้วกันนะอยู่ไกลๆเห็น เลือดมันน้อยมากเลยนะคือนัดเดียวตายแน่นอนแต่ว่ามันก็ป่วนอยู่เหมือนกันนะคือมันค่อนข้างยุ่ง Hot Shot มาเต็มละ มาดิครับล่วง เดี๋ยวตรงนี้ด้วย พลาดได้ยังไง เหล็กระดับสูง อ้าวเราเจอนี่แล้วคุณผู้ชมที่เอาไว้สร้างไอ้เนี่ยนะ Dragon Heart อะ เอาแล้วตอนนี้เราจะกลายเป็นห้าช่องแล้วครับ ส่วนใหญ่เราจะได้ใช้ Dragon Heart ก็ด่านบอสนะคุณผู้ชมได้ยินเสียง มันหลับอยู่มันหลับอยู่มันหันหลัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยของสีม่วง เอาก่อน Band of Strength นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยังไม่ว่างดูฟาร์มของแป๊บ คลายคลาย นู่นไอตัวระเบิด ไอตัวระเบิด นี่อ่ะสองตัว อุ้ย หลบไม่พ้น กระสุนหมด เอาแล้ว เอาก่อน เอาก่อน เฮ้ย กระสุนหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งชิง มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้วคุณผู้ชม ได้มาสองนัดสามนัด โอเค อีกตัวหัวกะโหลก หัวกะโหลก หัวกะโหลก นู่นนู่นบอสมา ไอตัวนักเวท นักเวทเหรอครับ ติดขี้นัดเดียวล่วงไปเลย รู้เรื่อง ตอนนี้กระสุนปืนพกเหลือสี่นัด ปืนยาวเหลือสิบนัด โอ้โห จะพอไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไอตัวนี้มา ไอตัวแขนยาว ปืนพกมารู้เรื่องแน่ รู้เรื่อง ไม่ตาย เจอขวาน อย่านะ ผมแกงขวานซิ่งนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เสียง เสียง มาแล้วมันมาแล้ว ไอตัวแขนยาว ไอตัวแขนยาว โอ้โห ดูมันตีดิ มันตีทีแบบทะลุกำแพงมาเลยนะ มาดิครับ มาดิครับ แขนมันยาวมากเลยนะ แม่นางพระโขนงแน่นอน เฮ้ย เหล็กระดับสูง โอ้ มันชักดรอปเยอะแล้วนะ ถือว่าดีมาก ปืนยิงก่อน แต่ก็อย่างว่านะ ไม่รู้จะเอาไปอัพปืนอะไรดี คืองก อยากจะเก็บไว้ใช้ ไอตัวแขนยาว ตัวแขนยาว กระสุนจะหมดแล้ว hot shot มา level up เลยทีเดียว up เลยทีเดียว เฮ้ย บอส บอส บอสมา ปืนพกครับ ปืนพกปั๊บล่วง ไอตัวกระโหลก ล่วง ล่วง เดี๋ยวนะ ผมอัพ สปิริตเป็นเวลสิบเจ็ดแล้วคุณผู้ชม กระสุนเหลือนัดสองนัดเอง เฮ้ย ข้างหน้ามี จริงๆเราก็มีกระสุนแล้วแต่เรางก มันมีกล่องกระสุนอยู่นะ เราสามารถเติมได้นะครับ เป็นไอเทมอะนะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บ ยังพอเก็บได้ เติมกระสุนเลยแล้วกันนะ โอเค หยิบกระสุนมาเติมครับ เติมครับ โอเค เต็มแม็ก มัวแต่งกอยู่นั่นแหละ ของก็มีให้ใช้ ตรงนี้มีเหล็กระดับสูง มัน drop เยอะดีแฮะ อยากจะบวกปืนนี่แหละ โค้ดกันนะ เราใช้มาตั้งแต่ part แรกนะ โค้ดกันกับปืนพกนะครับ ปืนพก hunting เนี่ยนะ คือมันยิงไกลยังกับ snipe ดูดิ คือดีมากเลยนะ ได้มาตั้งแต่ part หนึ่ง คือแบบได้ปืนใหม่มานะ เป็นไอ้ปืนยิงระเบิด คือไม่ได้ใช้เลย ผมอาจจะไม่ใช่แนวนั้นนะนะ ก็กระโดดลงแล้วกันนะ เดี๋ยวเวลา โอเค เคลียร์แล้ว dungeon ต่อไปเราน่าจะต้องออกไปข้างนอกหรือเปล่า ข้างนอกละมั้ง ดูตรงนี้ก่อนนะ มีของปะ เป็นหม้อนะ เฮ้ย มีของด้วย เดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อน ยิงให้หมด ไอ้เหลืองๆนี้ ยิงให้หมด ตรงนี้ฟันได้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช่ข้างนอกหรือเปล่า ไป เดี๋ยวเติมกระสุนก่อน นึกว่ามันจะออกไปข้างนอกอะนะ ถ้าอยู่ในตึกแบบนี้ ไม่ค่อยดีแหละ ใช่ไหม อยู่ในตึกแบบนี้ มันมักจะดวงไม่ดี เพราะว่าถ้าเราไม่เจออะไรจริงๆ มันน่าจะออกไปข้างนอกอะนะ เพราะฉะนั้น ก็มีความเป็นไปได้ชัด ชัดเลยคุณผู้ชม อย่างที่ลางสังหรณ์เราบอกไว้เลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราผ่านดันเจียนใช่ปะ ปกติมันต้องออกไปข้างนอก แต่ว่าถ้าไม่ออกเนี่ย มันก็ชัดแบบนี้แหละนะ ไป บอสแน่นอน เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยคุณผู้ชม มัมมี่ มัมมี่ มัมมี่เหรอ มัมมี่ยักษ์ เอาแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว มัมมี่ มัมมี่ โห ตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว มันหายไปไหนแล้ว คือสนามสู้มันให้เราสู้ข้างบนข้างล่าง เฮ้ย โห มีลูกน้องด้วยเหรอ ตายแล้ว มันจะไม่ตายเพราะบอสหรอกจะตายเพราะไอ้ตัวพวกนี้นะ พวกเอเลี่ยนเนี่ย โห อย่างเยอะอะ ตายแล้ว ตาย ตายกัน ตาย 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 แล้วตัวบอสมันหายไป เหลือแต่พวกเอเลี่ยน อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมดื่มน้ำแป๊บเอ้ย กระโดดลงมาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว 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 โอ้โห อยู่ อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว hot shot ก่อน hot shot ยังไม่ได้ดื่มไอ้นี่เลย จะดื่มยาต้านพิษนะเมื่อกี้ ไปแล้ว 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 ดื่มยาต้านพิษก่อน ว่าอยู่ในนี้มันมีพิษอะนะ โอ้ย มันอยู่ด้านล่างเรา โอ้โห มันปีนได้ด้วย เอาเลยครับ โอ้โหมันปีนไปไหนแล้วคุณผู้ชม ลิงนี่หว่า มันไม่ใช่มัมมี่หรอกมันเป็นลิง ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ว ไอตัวลูกน้องมาอีกแล้วเหรอ ต้องเคลียร์มันไปด้วยนะ ว่าไอ้บอสอะไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ตัวพวกนี้แหละเกะกะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย เอาก่อนมาแล้วเอาไม่ใช่บอสนึกว่าบอสบอสมันหายไปเลยนะ คือมันส่งลูกน้องมาแล้วตัวมันก็ไปแอบทำไมทำงั้นนะ มันหายไปไหนอะคุณผู้ชม ใครเห็นบอกผมที มาแล้วมาแล้ว มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันล็อกคอ โอ้โห ตายตาย โอ้ยโดนล็อกคอเกือบตายเมื่อกี้ โอ้ยหวาดเสียวมากเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มยาก่อน เกือบตายคุณผู้ชมมันล็อกคอดีนะที่เราอัพเลือดมาเต็มนะ เราก็เลยยังเหลือพอช็อตมาแล้ว อุ้ยอุ้ยมันเจ็บมันเจ็บเจ็บเหรอปืนพกอีกนัดนึงอีกนัดโอเคล่วงเต็มหัว เกือบตายคุณผู้ชมเมื่อกี้ ได้ของมาด้วย มันไอ้นี่นะมันล็อกคอเรานะเราแบบเดินไม่ได้เลยอ่ะโหเกือบตาย บ้าบอคอแตก โอเคโอเครอดมาได้ได้ของมาด้วยนะเป็นของอะไรไม่รู้ ก็ตรงนี้ทางออกครับโอเค โอ้ย มันน่ากลัวมากเลยนะมันมันล็อกคอเราอะนะ เหมือนมันบีบคอเราอะ โอเคออกไปข้างนอกกัน อ้าวเรากลับมาฉากเก่าแล้วนะ โอเคนี่ไงเรามาโผล่ใกล้ๆตัวพ่อค้านะ พ่อค้าที่เราเจอมันนั่งกับหมาอยู่อะ โอเคโอเคเจอแล้ว งั้นก็ part ต่อไปเราต้องไปทางนี้แหละ เนี่ยเพราะว่าดูจากแผนที่นะคุณผู้ชมมันเหลือทางเดียวแล้วนะครับ ก็ทางที่มืดๆอยู่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะก็คือไอ้ทางข้างหน้านี่แหละ part หน้าเราจะต้องไปตรงพีระมิดสูงๆเนี่ยนะครับ โอเค ก็ มีอะไรขายไหม เออเรากลับเมืองดีกว่าเนาะใช่ใช่เราต้องกลับเมืองเอาของไปดูนะว่าเราได้อะไรมานะครับ ลืมไปเลย แล้วก็จะไปทำ Dragon Heart ด้วย Dragon Heart ตรงนี้ชอบมีหมาอยู่ นู่นไงเอาก่อนเลยครับ กลับเมืองก่อนหนี มาเรามาเริ่มจากไปซื้อของก่อน แล้วก็ไปทำ Dragon Heart เพิ่มนะ จากนั้นก็เอา mod ไปดูกัน ว่าที่เราได้มามันสร้าง mod อะไรได้ครับ เอาซื้อของก่อน ซื้อให้หมด แล้วก็มาสร้าง Dragon Heart นะ ตอนนี้เราจะเก็บ Dragon Heart ได้เป็นห้าลูกแล้วครับ เอาไว้ฮิวเลือด ใช้เงิน หนึ่งพัน นะ โอเค ของเรามีครบ เรียบร้อย เออ ว่าแต่เราได้ของมาใช่ปะ ยังไม่ได้ดูเลยนะ นี่นี่นี่ อ๋อ เป็นแหวนเกี่ยวกับการตีติดตัวนะครับ โอเค เราคงไม่ใช้อะ แล้วก็เราไปดูกันนะ ว่ามันสร้างมอดอะไรได้ หรือเผลอๆอาจจะเป็นปืนก็ได้นะคุณผู้ชม ไปดูกัน อยากได้มอดมากกว่านะ ปืนผมไม่ค่อยใช้หรอก อ้าว ปืนถ้าอย่างนั้น พูดไม่ทันขาดคำกลายเป็นปืนถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชม ใช้เงินหกร้อยห้าสิบนะครับ
I've got work to do.
เอาแล้ว ได้ปืนใหม่นะ เดี๋ยวลองใส่ดู เป็นปืนพกนะครับ แล้วก็มันสามารถยิงพิษได้นะ อ๋อ เป็นปืนใหม่ ถอดหมอดออกไม่ได้นะครับ เนี่ย มันบอกว่าเป็นปืนยิง เนี่ยนะ ยิงออกมาเป็นเหลืองๆนะครับ เป็นปืนยิงพิษ เออ ก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวไว้ part หน้าเอาไปลองกัน โอเค ปืนใหม่ ปืนใหม่ โอเค งั้น part นี้เราจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเกม Remnant from the Ashes part นี้เนี่ย ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม โอเค เพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ บ๊ายบาย